เอาแล้วนะ
เอาละนะ
เดี๋ยวยังไม่อยากสุ่มเลย เชื่อแม่ง
เฮ้ยสุ่มๆไปได้แล้วอย่าเล่นตัว
เดี๋ยว up level กันเอ้ยหรือว่าเราต้อง up นี่ไงเราเราต้องมา up level ตรงนี้แล้วพี่ ยิ่งเลเวลเราเยอะแบบอะไรพวกนี้เราก็จะยิ่งเยอะ
มันต้องพี่อัพไปแล้วไงพี่อัพแล้ว เออไป
ยังไม่ถึงเหรอ
ยังพี่ก็ยังไม่ถึง
เออ มา เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
อืมอืม
หนึ่งสองสาม
เออ
สัตว์
เฮ้ยมาปะวะ
นี่มันเกลือนี่หว่า <laughs>
ตาแดงมาเลย skip ไปเลย
เจ็บปวดอ่ะ
พี่ฟอร์ดเพื่อนหนูบอกว่ามัน add มาแล้วอะ
อ๋อโอเค ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
โอเค โอเค
ว่าทับทิมใส่รูนอะไร
ฮะ
น้องทับทิมใส่รูนอะไร
ทับทิมใส่ลด ลด cooldown ลด cooldown หรือว่าโจมตีก็ได้ แต่ลด cooldown อ่ะจะดีกว่าเพราะว่ามันจะได้แบบใช้ skill เยอะๆ เออ
สุ่มลาเต้ยังหาง่วงอ่ะเนี่ย
มาครับ เออสุ่มตู้ไหนดีอ่ะเอาสุ่มตู้นี้แล้วกันนะหนึ่ง
ตู้ตู้บนดิตู้บนได้ง่ายกว่าสุ่มตู้ล่างอะถ้ามันไม่ออกอะเอาให้ได้ก่อนสักตัวเมื่อกี้พี่ก็สุ่มตู้นี้
ยัย
เฮ้ยมานี่มานี่ตาหวานนี่
เฮ้ย
ลาเต้ ลาเต้ได้ไหม เราชอบกินลาเต้มากเลยนะในบรรดากาแฟน่ะ
ยังไม่มา
ไอเชี่ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นฮือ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 มาตัวแรกด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
บิวจังวะ
ไอ้เหี้ยไอ้
ว้าว
ทุกคนได้ลาเต้ว่ะ
ว้าว ว้าว สุ่มสามพันเพชรแรกได้เฉยไอ้เหี้ย เฮ้ยผมมีเรื่องอวดแล้ว
เอาครับ
พวกพี่สุ่มกันไปเท่าไหร่กันครับ
สุ่มไปเป้าดีปะ
เฮ้ย ผมสุ่มแค่สามพันเพชรผมได้เลยนะ
สองรอบมั้ง
เฮ้ย
รอบไม่ไม่รวมไม่รวมรวมแม่พิมพ์อะ
เออ ไม่รวมแม่พิมพ์อ่ะ เฮ้ย
ก็หกพันนะผม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย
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 ได้ ได้แต่เหรอได้แต่ไม่เหรอ
เฮ้ย เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีวะ
ไปต่อดิไปต่อดิเกิดอีกตัวนึงเอาเลย
เฮ้ย บ้านะ ถ้าสมมติได้อีกตัวหนึ่งมันจะแบบ มันจะแบบวิดวงของเดือนนี้ ปีนี้หมดแล้วหรือเปล่า <laughs> อะไรนะ หนึ่ง สอง สาม สัก นี่ไง
เมื่อกี้ขิงไว้เยอะไปหน่อยขิงเยอะไปหน่อย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย รอบนี้ก็คือเกลือจัดๆ
เออ ไปอีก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 
ไอ้หรือว่าผมจะเก็บเพชรไว้แบบว่าสร้างแลนด์มาร์คนี้ เอาละนะครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
เออ
แล้วเดี๋ยวจะไปสุ่มอีกตู้หนึ่ง
เออ
หนึ่ง สอง สาม เกลือนี่หว่า
เกลือว่ะ
โอ้โห ไม่อะผมว่าดวงผมใช้ไปหมดแล้วมั้ง
อวดเยอะไปหน่อยเมื่อกี้อวดเยอะไปหน่อย
เออว่ะ เชื่อแม่งไม่น่าอดเลย อุ้ย
เนี่ยเดี๋ยวก็ได้อัพแล้วหินมาเยอะขนาดนี้
เออ ได้หินก็ดีอะ ได้หินก็ดีอะ มา ตัวไม่มาหินมาก็ยังดีนะ เอาจริงๆ อืม อีคุกกี้บีทรูทเนี่ย เฮ้ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีวะ
ไปสักทีปะ
เออ ไปสักทีไป มันเหมือนการพนันเลย อะไรนะ หนึ่ง สอง สาม สัตว์ เฮ้ย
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 เฮ้ยตาหวาน
ตาหวานเฉย เฮ้ย
ได้สองตัว
ตาหวานเฉยเลย อะไรวะเนี่ย
มาแล้วแหละอย่างเงี้ย
ลาเต้ได้ไหม เราชอบกินลาเต้มากเลยนะ ในบรรดากาแฟทั้งหมดน่ะ <laughs> เราชอบกินลาเต้มากที่สุดนะรู้เปล่า โอ๊ย กูไม่อยากได้ กูไม่ได้อยากได้มึงเลย วันที่กูอยากได้มึง มึงก็ไม่มา
ไปต่อมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึงจำได้มีอีกตัวนึง เฮ้ย
สัตว์
หินอ๋อ
<laughs> ได้ ได้ โอ้
อีก
ได้หินอันที่ไม่ใช้อ่ะ เฮ้ย อู้เฮ้ยพี่ ถ้าสุ่มได้หินผมก็โอเคนะ
เออ เออ เออ
เฮ้ย ผมชอบกินลาเต้ ฮะ
ไม่ตัวใหม่ว่ะ
สับอ้าไม่ได้อยากได้มัน <laughs> กูไม่ได้อยากได้มึง วันที่กูอยากได้มึงมึงก็ไม่มาแล้ววันนี้มึงมาทำไมผมต้องบอกไหม ว่าผมอ่ะ ชอบกินลาเต้มากแค่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องบอกเราก็ได้ ไม่ทันแล้วแหละ
<laughs> บอกก่อนสุ่มไงเผื่อเขาจะเห็นใจแล้วมา
หรือจะบอก มันก็เอาอีกสักทีเอาบอกเขาก่อนบอกเขาก่อน
คือว่าเราน่ะ ชอบกินลาเต้มากเลยนะ คือแบบกินกาแฟทีไรก็สั่งแต่ลาเต้เว้ย ชอบแบบฟองนมเยอะๆด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยฟองนมเยอะแม่
เดี๋ยว เดี๋ยว เราเต้
<laughs> คือแบบไม่เคยสั่งเมนูอื่นเลยนอกจากลาเต้เว้ย และยิ่งลาเต้ปั่นนี่คือชอบมากนะ
เขาบอกชอบกิน ชอบกินฟองนมเยอะๆนี่คือลาเต้ไม่มาแล้วนะ
เราเต้
บอกเลยลาเต้ไม่มาแล้วนะ
<laughs> คือใดๆก็แล้วแต่ช่างมันเถอะ ก็คือเราชอบลาเต้เว้ย มาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกรอบได้ไหมนะ ขอกันขนาดนี้แล้วจะกดแล้วนะหนึ่งสองสาม
อ่า
เชื่อป่ะไหม
ไอ้เหี้ยตัวเดียว ตัวเดียว
บอกสูตรผิด
โอ้โห
บอกสุด
หรือหรือหรือว่าลาเต้ไม่ใส่ฟองนมใช่ไหม
จะเย้ลาเต้ใส่ฟอง
ลาเต้ไม่ใส่ฟองชอบกินฟองนมไม่เยอะลาเต้ไม่มาเลยมึงน่าสงสารว่ะอย่าบอกสูตรผิดเป็นไงล่ะน้องไม่มาเลย
เอ้ยแต่น้องแต่น้องมาเป็นหิน น้องมาเป็นหินน้องงอนไงน้องงอนหุยน้องมาเป็นหินเลยอันเดียว น้องงอน จริงๆก็อยากมาแหละ แต่พอแบบพูดฟองนมน้องก็เลยแบบ เล่นตัวนิดนึง เออเข้าใจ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  เดี๋ยวรอบหน้าจะไม่พูดว่าฟองนมแล้ว
ก็เอาอีกสักทีไป
เออกูสุ่มให้หมดได้แหละ <laughs> โอ้ย
เราเนี่ยได้แล้ว
อู้ up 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 ดาวหนึ่งได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย up ทีเดียว
บอกไปว่าชอบชอบลาเต้อาร์ตอย่างนี้บอกไปเอาใหม่
อ๋อโอเค <coughs> น้องลาเต้ <laughs> น้องมีสะบัดปล่อยผมไม่ได้ทีหนึ่ง <laughs> น้องลา <laughs> น้องลาเต้ คือพี่เนี่ย ชอบลาเต้อาร์ตมากเลยเว้ย คือแบบถึงแม้ว่าจะทำลาเต้อาร์ตไม่เป็นแต่พี่ชอบดูแล้วก็แบบ กินลาเต้อาร์ตมาก คือแบบ พี่อยากได้น้องอะ
อยากได้น้อง
<laughs> คือกูไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะ พี่อยากได้น้องอะมาอยู่กับพี่อีกรอบได้ไหม แบบขอแบบเป็นตัวเป็นตัว พี่อยากแบบเห็นเห็นลายลาเต้อาร์ตใน วี ที อาร์ ของน้องอีกรอบนึงอะแบบพี่ยังเห็นไม่ชัดเลยรอบที่แล้วอะนะ
ลาลาเต้อาร์ตบน วี ที อาร์ ลายอะไร ดูบ่อยไม่ใช่เหรอ
ไม่ลายเฉพาะตัวของน้องเขาไง ลายเฉพาะตัวของน้องเขาคือผมอยากเห็นลายเฉพาะตัวของน้องเขา
อ๋ออ๋อโอเค
โอเคนะโอเคนะเออถ้าถ้าตกลงสะบัดผมอีกรอบนึง นะ
อ๋อ
เออเนี่ยน้องเขาตกลงแล้วอ่ะนะ
ตาย น้องเขาสะบัดผมเมื่อกี้ไม่
ไม่
โอ้ย รู้สึกเหงื่อออก
ใจ ใจ
คือพี่ขอโทษ <laughs> ที่พี่พูดว่า พี่ชอบฟองนม เอานางฟ้ามาปลอบใจเหรอเนี่ย ฮึฮึ โอ้โหไอ้ห่านี่เกลือชัดๆเกลือมากๆเอางี้
ตั้งแต่พูดว่าน้องก็ไม่มาอีกเลย
คือคือพี่ขอโทษที่พี่ชอบฟองนมนะ คือพี่เข้าใจผิดพี่ขอโทษพี่มันแย่ที่พี่มันไม่รู้เรื่องกาแฟเลยขอโทษได้ไหม แบบ
อะไรวะเนี่ย
เอางี้ ถ้า เพชรที่เหลือเนี่ยน้องออกมาให้พี่สักตัวสองตัวนะ พี่จะกินลาเต้ตลอดชีวิต
อะไรวะ
วันนี้มันไม่กินเหรอวะ
ไม่กิน <laughs> หมายถึงว่าไม่ได้กินบ่อยนะหมายถึงว่า
อ๋อ
พอไปร้านกาแฟก็จะสั่งกาแฟอย่างอื่นอย่างมอคค่าอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ้าวพูด มาดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแต่ก็ชอบกินลาเต้ที่สุดไงแต่ก็อยากลองอย่างอื่นบ้างแต่รอบเนี้ยถ้าน้องเขามาเนี่ยคือเข้ากาแฟไอ้ไม่เข้าร้านกาแฟ <laughs> ผมจะสั่งแต่ลาเต้
ลาเต้มาก่อน
เออโอเคนะโอเคนะโอเคพยักหน้าโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม <laughs> กูว่าท่าทางคุณไม่น่าจะได้กินลาเต้ตลอดชีวิตแล้วล่ะ <laughs> คือ คือไงผมไม่จริงใจพอวะ เฮ้ยโอ้โห
มาที่ท้าย คุยแล้วเหรอ
ไม่คุยแล้ว <laughs> แสบคอไปหมดแล้วเนี่ย น้องไม่เห็นใจพี่เลยอะ เอางี้ พี่ไม่จริงใจพอวะ คืองอนแหละเขางอนเขางอน ทำไงถึงจะหายโกรธวะเนี่ย ช่างแม่งแล้วไอ้เหี้ย <laughs> โอ้โห
เฮ้ยตาหวานตาหวาน
ตาหวานอะไรแดงแป้นเลย เอาเหอะ โอ้โห มาร์เลนมาทำไม เฮ้ยแต่เขาก็ยังมาเป็นเศษนะแสดงว่าเขาแบบ เริ่มเปิดใจให้น้องแล้วป่ะ
แบบว่า
ไปสุ่มสมบัติเดี๋ยวาหนึ่งสองสาม อือหือ อือหือไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  อ๋อตกใจนึกว่าจะไอไก่นั่นสามสี่ห้าอันโอเค เฮ้ย ฉันเหมือนคนที่ไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไปว่ะ แบบ โดนลาเต้สะบั้นรัก เอาไปแลกอะไรดีอะ <coughs> ไม่ต้องมาพูด <laughs> กูไม่ซื้อหรอกนะ ทำกันสักขนาดนี้ ยังจะมาขายแพ็กเกจฉลองการพบกันครั้งแรกอีกอย่างนั้นเหรอ <coughs> ก็จบกันไปแล้วสำหรับ คลิป สุ่มลาเต้นะฮะ ตอนแรกก็นึกว่าจะแบบสานสัมพันธ์รักกับน้องเขาได้ ก็สรุปก็คือไม่ได้ได้มาแค่หนึ่งตัวกับอีกหนึ่งดาว แต่ไม่เป็นไรเราจะไม่ยอมแพ้เราจะเดินหน้าง้อน้องเขาต่อไป เมื่อมีเพชรอีกรอบหนึ่งโอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ